สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาชมวิธีการเปลี่ยนซีลกระบอกฟูลฟรีหรือกระบอกกลาง เปลี่ยนง่ายๆสไตล์อ้ายแซมแฟนเพจอันดับแรกเราก็ทำการ ต่ำงาให้สุด และทำการคว่ำงาให้สุด แล้วตัวโซ่มันจะหย่อนและเราก็ทำการถอดน็อตร้อยโรลเลอร์ชุดหัวกระบอกออกปกติถ้าเป็น standard มันจะเป็นปิ้นตะกรุดและทำการตีส่งด้วยเหล็กส่งออกได้เลยครับ และเราก็ทำการยกหัวโรลเลอร์เอาไปวางพักไว้ตรงหลังกระบอกครับ เพื่อหลบเวลาเราจะขันปากกระบอกครับ และเราก็ทำการเปิดปากกระบอก ไฮดรอลิกด้วยประแจคอม้าครับ จับแล้วก็ขันเพื่อเปิดปากกระบอกครับ เมื่อปากกระบอกเริ่มหลวมแล้วเราก็ทำการเอามือขันออกครับ ขันออกทีละนิดทีละนิด ขันไปเรื่อยๆครับ ขันจนกว่าจะสุดเกลียว ขัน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 เมื่อไหร่จะสุดเกลียวสักทีครับ ขันจนเหนื่อยแล้วครับ เมื่อขันจนสุดเกลียวแล้วเราก็ทำการใช้เหล็กตีส่งให้ฝามันลอยขึ้นมาครับ เนื่องจากฝายังมีแรงดูดอยู่ครับ หรือสุญญากาศนั่นเอง แล้วก็ทำการตีส่งครับ เมื่อปากกระบอกหลุดแล้วเราก็ทำการนำโฟล์คลิฟต์อีกคันครับ เพื่อมาทำการยกแกนกระบอก และเราก็ทำการใช้เหล็กครับ เพื่อไปเสียบตรงรูของแกนกระบอกอีกทีหนึ่ง เราทำการใช้เบลต์ครับเกี่ยว แล้วก็ใช้รถโฟล์คลิฟต์ครับ เข้ามายกตัวชุดแกนกระบอก เพื่อให้มันหลุดออกจากตัวชุดแกนปากกระบอกอีกทีหนึ่งครับ นี่เราก็ทำการยกออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อให้การทำงานที่ง่ายขึ้นครับ เราก็ต้องยกแกนกระบอกขึ้นมาไว้บน กระบะรถครับ แล้วเราก็ทำการถอดปิ้นครับ ตัวนี้จะเป็นปิ้นล็อก วาล์วตูดกระบอกครับ เมื่อเราถอดเสร็จแล้ว เราก็ทำการ ดึงชุดวาล์วออก ด้วยใช้ประแจพิเศษครับ หรือเครื่องมือพิเศษนั่นเอง เราทำการกระตุกชุดวาล์วออกครับ ออกเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ และเราก็ทำการแกะชุด backup ครับ
บังตัวลิ
แกะออกเลยครับ แกะทั้งมีทั้งมันมี2ตัวครับ มีบนมีล่าง เราแกะออกเลยครับ เพื่อให้การงัด ซีล ออกง่ายขึ้นครับ เนื่องจากมันมีช่องว่างที่เพิ่มขึ้น ทำให้การแงะซีลออกง่ายมาก
นี่ก็ของแท้แล้วนะ
เราก็ทำการงัดซีลครับ งัดออกได้เรียบร้อยแล้ว นี่ก็จะเป็นซีลลูกสูบครับ เป็นซีลเฉพาะของเขาเลยครับ แล้วนี่ก็จะเป็นชุดโอริงวาล์วครับ เราก็ต้องเปลี่ยนเหมือนกัน เปลี่ยนทีเดียวให้จบครับ แล้วเราก็ทำการเปลี่ยนครับ เปลี่ยนโอริงชุดวาล์วตูดกระบอก เปลี่ยนใหม่ครับ เปลี่ยนทั้งเส้นครับ เนื่องจากกระบอกมันมีปัญหาเรื่องยกไม่สุดครับ เราก็ทำการเปลี่ยนครับ เปลี่ยนใหม่ นี่เราก็เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยครับ นี่ก็ประกอบครับ ประกอบคืนเข้าที่เดิมครับ เราต้องทาจระบีนิดๆนะครับ ทาจระบีตัวโอริงไว้ เพื่อให้การยัดเข้าที่ง่ายขึ้นครับ แล้วก็ใส่แหวนครับ แล้วก็ใส่ปิ้นครับ ปิ้นล็อก นี่จะเป็นปิ้นล็อกมันครับ ปิ้นล็อกตัวชุดตูดวาล์วกระบอกครับ นี่เราก็ใส่เข้าไปแล้วครับ แล้วเราก็ทำการใส่ซีลลูกสูบครับ นี่เราก็ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ มันจะมี backup อยู่2ตัวครับ เพื่อรองซีลให้มันหนาขึ้นครับ เพื่อให้ซีลตัวลูกสูบไม่ขยับ ลอง backup ครับ backup ตัวที่1 รองล่างครับ แล้วก็ backup ตัวที่2ครับ ใส่รองบนครับ ใส่เพื่อไม่ให้ซีลขยับได้ครับ ให้แน่นขึ้น นี่เราก็ทำการใส่เสร็จเรียบร้อยนะครับ เช็ดทำความสะอาด รอประกอบครับ แล้วเราก็ทำการเปลี่ยนซีลฝาใหม่ครับ ตัวเดิมเป็นตัวบางครับ เราก็ทำการใส่ตัวหนาขึ้นครับ โดยการไม่ต้องใส่ backup นี่เราก็ทำการใส่เสร็จแล้วครับ เปลี่ยนเสร็จแล้ว แล้วเราก็ทำการเอาจาระบีครับ มาทาก่อน ทาชุดซีลครับ เพื่อให้การเข้าง่ายขึ้นครับ นี่เราก็ทำการยัดแกนกระบอกลงครับ
ของแท้ของแท้
ยัดก็จะยากหน่อยนะครับ เพราะว่าซีลเป็นตัวใหม่ครับ ฟิตมากครับ แล้วเราก็ทำการใส่ฝาครับ ฝากระบอก ยัดฝากระบอกลงครับ แล้วเราก็ทำการงัดตัวลูกสูบครับ หรือแกนกระบอกครับ งัดลง แล้วเราก็ทำการขันฝาครับ ด้วยประแจคอม้าครับ ขันฝาเข้าให้แน่นครับ ขันไปเรื่อยๆครับ ขันจนกว่าจะแน่นครับ นี่ก็เราต้องขันแน่นเสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการครับ ใช้งาของโฟล์คลิฟต์อีกคันหนึ่งครับ เพื่อมากดดันให้ชุดแกนกระบอกครับ ให้มันลงต่ำสุดครับ แล้วเราก็ทำการทาจาระบี แล้วก็ยกหัวโรลเลอร์โซ่เข้าที่เดิมครับ แล้วก็ทำการร้อยน็อตยึดหัวโรลเลอร์สายครับ เพื่อไม่ให้มันหลุดครับ นี่เราก็ทำการยึดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ทำการยกลองเทสครับ ทดสอบก่อนที่จะส่งงานครับ นี่เราก็ทดสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ สรุปแล้วโอเคครับ ผ่าน นี่เราก็ทำการขับรถครับ เพื่อไปส่งให้กับลูกค้าครับ เสร็จงานเสร็จเรียบร้อยครับ เสร็จภารกิจครับ จบงาน จบจ็อบ ส่งงานได้ครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับ